ต่อไปฝึกเวลาไปคุยกับใครก็ ฟังเขาคุยแล้วก็เออพอพูดมาอย่างนี้ใจเราเป็นยังไงวะเออใจเราโกรธไหมหรือไม่โกรธ เวลาฟังเขาเนี่ยเราก็รู้เขาด้วยเขาพูดอะไรแต่ก็ส่วนหนึ่งต้องแบ่งมาดูในตัวเองไว้ มาดูสภาวะมาดูกายใจเป็นยังไง ถ้าเห็นว่าเออใจเราขุ่นขึ้นมาสติมันรู้เท่าทันเออชำระออกไป มันก็คลายออกไปพอมีไฟมันเกิด เหมือนไฟมันเริ่มติดขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยเราดับมันได้ง่ายไหม แต่ถ้าปล่อยให้มันไหม้ใหญ่โตแล้วก็ดับกันยาก กิเลสมันเหมือนไฟพอเริ่มมีราคะโทสะขึ้นมารู้ทันอ๋อชำระ ก็ดับ เนี่ยเราจะต้องแบ่ง รู้ทั้งสมมุติบ้างรู้ทั้งปรมัตถ์รู้ทั้งกายใจตัวเองฟังให้รู้เรื่อง เวลาเราเป็นฝ่ายพูดล่ะ เราจะเจริญสติไปด้วย เวลาพูดเนี่ยเราต้องมีสมมุติไหม จะพูดให้เขารู้เรื่องอ่ะ จิตมันต้องนึกถึงภาษานึกถึงคำนึกถึงเรื่องที่จะพูด เวลาพูดไป ปากก็ต้องไหวๆสมองทำงานจิตใจเป็นยังไงสติมันก็มารู้ด้วย มารู้ปากที่ไหวมารู้ใจมารู้สมองแต่ก็ยังพูดอยู่ มันก็จะสลับไปสลับมาระหว่าง ไปเรื่องบัญญัติไปเรื่องมารู้ปรมัตถ์บัญญัติบ้างปรมัตถ์ ก็กลายเป็นคนพูดอย่างมีสติ ฟังเขาก็ฟังอย่างเป็นคนมีสติ ดีไหมฟังอย่างมีสติ บางทีเราฟังไม่มีสติเป็นยังไง มันก็ไม่ฟังอะไร เขาพูดไม่ฟังก็จะพูดสวนไปเรื่อยๆเวลาเราพูดก็ไม่มีสติก็พูดไปพ่นไปไม่รู้เขาฟังหรือเปล่า เพราะมันขาดความรับรู้ขาดความสังเกต คนที่มีสติมันก็จะรู้จักจังหวะเวลาเขาพูดเราฟัง เวลาเขาฟังเราพูด เอ๊ะเขาพูดเราพูดมากเกินไปไหมเราพูดถูกต้องไหมเราพูดดีหรือเปล่าเราพูดด้วยจิตใจโกรธไหมเกลียดไหมพูดจิตใจเป็นยังไง มันก็จะมีการระลึกรู้ไปนี่คือการปฏิบัติธรรม สั่งสมไปเรื่อยๆ เวลาไปเดินเหินไปไหนมาไหน ก็ดูด้วยถนนรถจะมาจะไปแต่เราก็มีสติด้วย รู้สึกตัวไว้พอ รู้ตัวรู้กายใจทำอะไรก็รู้เดินไปก็รู้ ทำงานมือเคลื่อนไหวจิตใจเป็นยังไงกายเคลื่อนไหวก็รู้พร้อมไปเงี้ยแต่ก็รู้เรื่องงานรู้เรื่องสมมติ อย่างนี้คือการปฏิบัติธรรมกับชีวิตประจำวัน ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆนะก็จะเก่งขึ้น จะเป็นคนมีสติเก่งขึ้นในการทำงาน จะทำอะไรมันก็รู้ตัว จะทำอะไรก็รู้ตัว มันมีสติรู้ตัวขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเราฝึกจนมันชำนาญขึ้น แล้วเราก็ควรมีเวลาให้กับตัวเองโดยเฉพาะ ในวันหนึ่งหนึ่ง สมควรจะมีเวลาให้กับตัวเองไหม ที่เราจะ ว่างวางแล้วก็ปฏิบัติเต็มที่นั่งภาวนา ของตัวเอง อย่างนี้คือเราปล่อยสมมุติเต็มที่ เพราะเราไม่มีงานไม่มีอะไร เราทำกรรมฐานปล่อยวาง ดูเข้ามาสู่ภายในได้เต็มที่ ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ เพื่อประโยชน์และความสุขให้กับตัวเอง เราควรจะทำให้กับตัวเองไหมอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำเราฝากใครทำได้ ช่วยทำนั่งกรรมฐานให้กูหน่อยวันนี้กูง่วงมากเหลือเกิน มันไม่ได้ต้องทำเอง ต้องฝึก วันหนึ่งหนึ่งต้องมีเวลาให้กับตัวเอง ฝึก ยิ่งเอออย่าง อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งก็ยังดีนั่งภาวนาปฏิบัติ หรือเช้าขึ้นมืดขึ้นมาก็นั่งก่อนก่อนนอนก็นั่ง ส่วนเวลาไปทำงานก็ เจริญสติควบคู่กันไปทำงานรู้เรื่องงานด้วยรู้สึกตัวไปด้วย มันก็จะสั่งสมไปทุกวันทุกวัน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเวลาที่จะมาคอยทำตอนเก็บตัว ถ้าทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆปีหน้ามาปฏิบัติเนี่ย พอมาเข้ามันไปต่อได้เลย ไม่มาง่วงกว่าจะหมดง่วงก็หมดไปหลายวัน ถ้าเจริญสติต่อเนื่องไว้เนี่ยจะเป็นคนไม่ง่วง จิตมันตื่นอยู่รู้ตัวอยู่ไปต่อ